One, two, three, come on!
Come on, come on.
วันนี้นะคะพบกับน้องฝนทางช่องมิตซูจัดให้นะคะ วันนี้นะคะน้องฝนพามา พร้อมกับรถคันหล่อๆแล้วก็บรรยากาศข้าง นี้นะคะน้องฝนอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะอำเภอปลวกแดงตำบลมาบยางพรนะคะ วันนี้พร้อมที่จะส่งมอบลูกค้านะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะน้องฝนจะพามาดูนะคะรถหล่อๆคันนี้นะคะ พร้อมส่งมอบว่า คันนี้นะคะ แต่งกันแบบไหนนะคะ รถคันนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น GT Auto นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องฝนจะพาไปดูก่อนเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ลูกค้า request มานะคะ ขอเป็นตัวอักษรไททันสปอร์ตตัวสีแดงนะคะ พร้อมกับโลโก้ตัวนี้นะคะ สีแดงนะคะ ดูค่ะมันจะข้างบนสีแดงโลโก้แดงพร้อมกับป้ายแดงนะคะ เข้ากันอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็นะคะตัวกระจังหน้านะคะ ลูกค้าก็จะขอมาเป็นแบบสีดำเงานะคะเนี่ยค่ะ3ชิ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ตัวครอบไฟหน้านะคะ นี่ค่ะครอบไฟหน้า ดำเงานะคะครอบไฟหน้า แล้วก็ตัวครอบคิ้วโครเมียมนะคะ ก็ดำเงาเหมือนกันนะคะครอบไฟตัดหมอกดำเงา สเกิร์ตก็จะเป็นสเกิร์ต นะคะดำเงาเหมือนกันนะคะ พร้อมกับไฟ daylight นะคะ สตาร์ทรถขึ้นจะติดพร้อมกับตัวไฟ daylight ด้านบนนะคะ พร้อมกัน4จุดนะคะ บน2ข้างแล้วก็ล่าง2ข้างนะคะ พร้อมกับตัวหูหลอกสีแดงใส่เข้าไปให้นะคะ ตัวนี้หล่อนะคะคันนี้ ตัว GT นะคะจะมีตัวกล้องหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้านะคะ มีให้ กล้องหน้ากล้องรอบคันนะคะ แล้วก็กล้องมีกล้องหลังพร้อมกับเส้นกะระยะถอยจอดนะคะ ส่วนด้านข้างตัวนี้ตัวล้อนะคะ ก็จะใส่เข้าไปให้ตัวซุ้มล้อนะคะ เป็นดำเงานะคะ พร้อมกับหมุดนะคะ ตัวนี้หมุดตัวนี้จะไม่ได้เจาะรถนะคะ จะเป็นหมุดหลอกนะคะ เรียกง่ายๆกันเลยเป็นหมุดหลอกนะคะ แล้วก็ตัวล้อลูกค้าก็จะขอมาเป็นลายดอกไม้นะคะ ลายยอดฮิตนะคะ ใส่สีไหนรุ่นไหนคันไหนก็หล่อนะคะ ตัวนี้ลายดอกไม้นะคะ แล้วก็พร้อมยางมอนเตอร์นะคะมอนเตอร์ AT 3นะคะ ยางขนาด 265/60 R18 นะคะ รุ่นนี้ใช้แบบนานๆลุยๆกันไปได้นานๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวขึ้นกันมาที่กระจกข้างค่ะ กระจกด้านข้างก็จะใส่เป็นตัวครอบเข้าไปให้นะคะ จะเป็นสีดำเงา ตัวเดิมจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ คิ้วกันสาดใส่เข้าไปให้นะคะราวหลังคานะคะราวหลังคาตัวนี้จะเป็นแบบติดนะคะไม่ใช่แบบเจาะตัวรถนะคะ จะเป็นแบบติดใช้งานหนักจริงไม่ได้นะคะ ตัวนี้ติดเพื่อสวยงาม แต่ว่าไอ้ตัวนี้นะคะ ตัวจับของมันเนี่ยก็จะเป็น กึ่งเหล็กนะคะ แข็งแรงค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าใช้งานจริงได้ไหมใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงเราก็จะติดเป็นให้เป็นเซรามิกให้นะคะ ตัวนี้ฟิล์มอย่างดีนะคะ รับประกันให้8 ปีนะคะเซรามิก เบ้ารองมือเปิดนะคะ สีดำเงา ข้อมือดึงดำเงานะคะ อย่างที่บอกนะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวรองท็อปจะมี ปุ่มสตาร์ทแล้วก็ ปุ่มปลดล็อกที่ประตูได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจกดได้เลยนะคะ บันไดข้างนะคะ ใส่เข้าไปให้สีดำนะคะ เข้ากันเลยนะคะ ด้านข้าง เนี่ยค่ะรถดูสูงนะคะคันนี้ลูกค้าบางคนมองเห็นในภาพจะบอกว่ารถมันต่ำนะคะ แต่จริงๆแล้วคือตัวรถจริงอะสูง อันนี้เทียบให้ดูน้องฝนสูง 165 นะคะเนี่ยค่ะ 165 รถก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สูงขึ้นไปอีกกว่าน้องฝนเยอะเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือทีเด็ดเลยนะคะคันนี้ก็จะใส่เข้าไปให้ก็จะเป็นตัว roll bar นะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกับตัวคาด ไปให้เนี่ยค่ะ เข้ากันอย่างหล่อเลย อันนี้คือตัว roll bar สปอร์ตตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ เราจะมีทั้งแบบสีดำแล้วก็สีตามตัวรถนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยาก ได้แบบแข็งแรงใช้งานได้จริงก็เลือกเป็น roll bar เหล็กได้นะคะ เราจะมีให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็ตัวไฟท้ายนะคะ ก็จะใส่เข้าไปให้ก็ตัวครอบไฟท้ายสีดำเงาเนี่ยค่ะกันชนท้ายนะคะดำเงา เพิ่มเข้าไปให้นะคะ ตัวเดิมจะเป็นสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้ สีบรอนซ์สีโครเมียมใส่เข้าไปให้ ด้านหลังก็จะเบ้ามือเปิดนะคะเนี่ยค่ะ เบ้ามือเปิดท้ายใส่เข้าไปให้ พร้อมกับตัวครอบนะคะกันรอยเล็บรอยแหวนนะคะของลูกค้า แล้วก็มีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวโช้คผ่อนแรงกระบะท้ายนะคะ ใส่เข้าไปให้เลยสำหรับผู้หญิงใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะใช้สะดวกสบาย เวลาปิดนะคะ จริงๆฝาตัวนี้คือลูกค้าถ้ามีรถอยู่แล้วจะรู้ว่ามันหนักนะคะ ตัวนี้ก็คือใส่เข้าไปให้ผ่อนแรงเข้าไปให้ ตัวนี้จะเบานะคะ แล้วก็ ดันเข้าไปนิดเดียวมันก็จะปิดสนิทเลย แล้วก็ตัวเดี๋ยวดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว ใส่ข้อฝาถังให้นะคะ เป็นสีดำดำเงานะคะ ค่ะ รอครบทุกจุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยว อ้อมมาทางนี้ จะพาดูด้านในนะคะ เปิดคร่าวๆเดี๋ยวเปิดจากด้านหลังก่อนนะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ เบาะหนังมาจากโรงงานนะคะ พร้อมกับเย็บได้นะคะ สีเทาหรือว่าสีขาวนะคะ ตัวนี้ มีตัวชาร์จนะคะ ชาร์จแบตมือถือด้านหลังนะคะสำหรับลูกค้าที่นั่งด้านหลังสะดวกสบายนะคะ มีที่วางให้ ค่ะ มีที่พักแขน มีที่วางแก้วให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนอุปกรณ์นะคะจะอยู่หลังเบาะตรงนี้นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ ครบเซตพร้อมเปลี่ยนยางนะคะ ส่วนด้านหน้าค่ะ อย่างที่ลูกค้าบางท่านอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าออปชันรุ่นนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ เปิดขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะเจอปุ่มสตาร์ทนะคะ รุ่นนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ท ระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ อันนี้ปรับกระจกข้างนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นปรับไฟหน้านะคะ แล้วก็ระบบ ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบกล้องนะคะ กล้องรอบคันสามารถกดดูได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วนะคะลูกค้าสามารถวิ่งทางไกลระยะทางโล่งๆยาวๆลูกค้าสามารถล็อกความเร็วนะคะ เพื่อความลดความเมื่อยล้าเวลาขับขี่นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะคะ ออโต้6 speed ค่ะให้ หน้าจอนะคะ รองรับ Apple CarPlay ให้นะคะบลูทูธเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้ Air Auto นะคะ นี่จะเป็น Air Auto ให้ ค่ะแล้วก็จะมีระบบ Stop and Go คือระบบจอดดับนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ วันนี้พามาพบบรรยากาศข้างนอกโชว์รูมนะคะ บรรยากาศแบบเขียวขจีแบบ บรรยากาศดีมากเลยค่ะต่างจังหวัด แล้วก็วันนี้นะคะน้องฝนต้องขอฝากช่องนะคะมิตซูจัดให้นะคะ ทั้งทางเพจ Facebook YouTube นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนต้องขอลาไปก่อนสำหรับ พร้อมกับตัวไททันหล่อๆคันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ